นินามามิสิรสาอาหันตุวาสาเพอุปาทเวอเนกรสเตอาตจัตตาลิรสา อาหังเตสังโตเส สะโต นะตุวาติโหตุสัพพทานโมก เอตกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิโอ สีมานิ สังฆทานานิ
เพื่อสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาชีวิต ของข้า แต่วางครับไปไว้นะครับนอนเรามาในบ้านนั่นแหละครับไอ้หมาหาย ดอกไม้กับพนมมือ ที่หน้าผากก็พนมมือไว้ครับตาที่ฐานตอนนี้เราตายแล้วนะ
อุปาทวิยธามิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพตัตตามรันติจามริสุจามริตเร ตาเทวหังมริสามินาติเมเตตสังโต
ลืมตาขึ้นครับอธิษฐานกับสิ่ง
ยุนโตอเปตวิญญาโนนิรันตาพุทธิกรังอาจิรังวุตยังกายโยปัจจวิจิเตสติยุนโตอเปตวิญญาโนนิรันตาพุทธิกรังอาจิรังวุตยังกายโยปัจจวิจิเตสติยุนโตอเปตวิญญาโนนิรันตาพุทธิกรัง
ยืนขึ้นครับจำออกเรายืนขึ้นครับ วางดอกไม้ไปหน้าทิศตะวันออกครับ สองคนเลือกเอาเลยหน้าลง
อารมณ์เรื่องเอาเลย โยเจระโสยะถาสัพเพติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนสี เลสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวะจยตวายตวสาจะอายุ จะชีวติสีภวันตุเต สาธุสาธุอันเดชดีแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่งยางนี่เสีย นี่ใส่ใส่ โยมมาจากไหนกันเนี่ยเจิมเจิมจากที่ไหนเนี่ย เอาตรงนี้อ่ะ